สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันเกี่ยวกับสื่อการสอนฟิสิกส์ DIY นะครับ ก็ ทำไมต้องสร้างสื่อการสอน DIY นะครับ ผมคิดว่าในรายวิชาฟิสิกส์เนี่ยนะครับ การที่จะสอนฟิสิกส์ให้บรรลุผลเนี่ย สิ่งแรกครูต้อง เข้าใจนะครับว่าเราสอนฟิสิกส์ไปเพื่ออะไร แล้วก็ ฟิสิกส์มีประโยชน์อะไรนะครับ เราต้องเข้าใจว่าฟิสิกส์คืออะไร เราต้องเข้าใจว่าตัวตนเราคืออะไรนะครับ จากประสบการณ์ สี่ ปีของผมนะครับ บางครั้งเราสอนตามทฤษฎีนะครับ สอนตาม รูปแบบการสอนของใครก็ไม่รู้นะครับ ห้า อี หก อี เจ็ด อี อะไรก็ไม่รู้ แล้วเราก็พยายามเดินเดินตามสิ่งที่มีคนคิดมาให้นะครับ แต่เราลืมไปว่าความเป็นตัวตนของเราเนี่ยมันหายไป เพราะว่าบางครั้งเราไปฟิกกับ รูปแบบการสอนที่มันตายตัวมากเกินไปนะครับ จนบางครั้งเนี่ยทำให้เราไม่มีเวลาในการทำความเข้าใจจริงๆว่าจริงๆแล้วเราต้องการสอนฟิสิกส์ไปเพื่ออะไรนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดว่าไอ้สื่อการสอนเนี่ยนะครับ มัน มันมีประโยชน์กับฟิสิกส์มากๆอย่างไรนะครับ บางครั้งเนี่ยเด็กๆมักจะได้ยิน คำว่าแลบแห้งอยู่บ่อยครั้งนะครับ บางครั้งเรียนทั้งเทอมเลยก็แลบแห้งแลบแห้งนะครับ แล้วก็เรียนทฤษฎี แล้วนักเรียนก็ท่องสูตรนะฮะ ท่องสูตรให้ได้ แล้วก็ แทนค่าให้ได้นะครับ คนไหนที่บังเอิญว่าจะเข้าใจหน่อยก็จะทำข้อสอบได้ได้คะแนนเยอะ คนไหนที่ทำข้อสอบไม่ได้เลย ก็ อาจจะได้คะแนนน้อยนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าคะแนนเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถบ่งบอกความสามารถหรือความเข้าใจในวิชาฟิสิกส์ได้นะครับ เพราะว่าเราลืมไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟิสิกส์คืออะไรนะครับ จริงๆฟิสิกส์คือความรู้ของธรรมชาตินะครับ ก็คือการที่มนุษย์จะอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นกายภาพ นะครับ ให้ เราเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ย แน่นอนครับ ในการศึกษาฟิสิกส์นั้นเนี่ย เราจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องเข้าใจ เข้าใจธรรมชาติว่า ธรรมชาติเกิดขึ้นเนี่ยครับ มันมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะครับ ก่อนที่จะเชื่อมโยงสิ่งเหล่านั้นสู่การวัดครับ เมื่อมีการวัดก็จะมีตัวแปร เมื่อมีตัวแปรก็จะมี สมการนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา เริ่มจัดการเรียนรู้โดยให้นักเรียนท่องสมการหรือยกสมการขึ้นมาแล้วแทนสูตรเนี่ย นักเรียนยังไม่ทราบที่มาที่ไปของสมการ แล้วมันก็จะทำให้ระบบการจัดการเรียนรู้ของฟิสิกส์ล้มเหลวนะครับ นั่นก็คือว่า เราจะเรียกความรู้ความจำก็ไม่น่าใช่นะครับ จะเป็นการท่องจำมากกว่า แล้วก็ไม่ไม่ได้เข้าใจและไม่ได้ฝึกการนำไปใช้นะครับ แล้วก็ แน่นอนครับ มันก็เลยทำให้นักเรียนเนี่ยไม่ชอบฟิสิกส์นะครับฉะนั้นผมคิดว่าสื่อการสอน DIY เนี่ยจะสามารถช่วยโรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนบ้านนอกนะครับ โรงเรียนขนาดเล็กที่ ไม่มีสื่ออุปกรณ์ที่ พร้อมนะครับ เรามีน้อยมากครับคิดเป็น หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของที่ควรจะมี เพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาของครูในการทำวิจัยในชั้นเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่าปัญหาเกี่ยวกับสื่อการสอนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าปัญหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับเพราะว่าถ้านักเรียนไม่ได้ทดลองไม่ได้เห็นความจริงไม่ได้เห็นธรรมชาติ แน่นอนครับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต้องต่ำแน่นอนแล้ว ถ้าเราสนใจแค่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก็คือท่องจำและนำไปสอบได้เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันไม่มีประโยชน์กับนักเรียนปัจจุบันที่เขา ต้องเรียนรู้และต้องเข้าใจแล้วก็ต้องนำไปใช้ให้ได้นะครับคิดเป็นทำเป็นเรียนรู้เป็นแก้ไขปัญหาด้วยนวัตกรรมได้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตจะต้อง สามารถใช้ความรู้ได้นะครับ ทีนี้สื่อการสอน ดี ไอ วาย มันสามารถช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับบางส่วนเพราะว่าเราพยายามสร้างมันขึ้นมาเพื่อทดแทนสื่อที่ราคาแพงสื่อสำเร็จรูปนะครับบางครั้งบริษัทขายเนี่ยแพงมากเลยแต่เราสามารถทำเองได้นะครับแล้วก็สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ทำให้นักเรียนเกิดทักษะเกิดความอยากรู้ และก็เห็นความเป็นไปเป็นมาของธรรมชาตินะครับก่อนที่จะเป็นกฎหรือว่าเป็นสูตรเป็นความสัมพันธ์เนี่ยนักเรียนก็จะได้ศึกษาโดยการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับหรือว่า learning by doing สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้การจัดการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเราไม่ต้องเน้นเอกสารอะไรมากมาย นะครับเพราะบางครั้งเอกสารก็ไม่ได้ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้มากขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอกสารขยะหรือเอกสารที่ทำไปแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้การศึกษามันดีขึ้นนะครับ สื่อการสอน ดี ไอ วาย เนี่ยนะครับ อ่ามันจำเป็นมากๆครับมันจำเป็นมากๆโดยเฉพาะในรายวิชาฟิสิกส์ นะครับแล้วผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้ประสิทธิภาพการสอนของครูดีขึ้นนะครับเด็กๆก็มีความสุขกับการเรียนรู้แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์มีการคิดวิเคราะห์มีการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะครับ ก็จะเกิดขึ้นในกระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าวิชาที่เรียนเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ใช่เรื่องท่องจำไม่ใช่เรื่องที่เรียนไปแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไรชาตินี้ไม่รู้จะเอาไปใช้ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นหลังจากนั้นเราก็ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้มันประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับอันนี้ลองดูตัวอย่างนะฮะ อ่าเช่น อันนี้จะเป็นสื่อการสอนเกี่ยวกับแรงตึงผิวนะครับก็คือจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมันมันขึ้นมาสูงเหนือแก้วนะครับนักเรียนเห็นนักเรียนก็จะเกิดความสงสัยใคร่รู้นะครับหลังจากนั้นเราก็ออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ให้มันสอดคล้องกับ ทฤษฎีที่เราจะ สอนเด็กนักเรียนเข้าไปนะครับในแผนการจัดการเรียนรู้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความดันนะครับความดันส่งผลถึงแรงนะครับก็ส่งผลถึงความเร็วในการเคลื่อนที่ของน้ำเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสมดุลนะครับ ส้อมสามารถช้อนส้อมนะครับสามารถวางอยู่บนไม้จิ้มฟันอันเดียวได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสมดุลเหมือนกันนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ตะปูนะครับ สมดุลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องอ ความตึงผิวนะครับ ความตึงความตึงผิว ก็คือเราเห็นจิงโจ้น้ำสามารถลอยน้ำได้เนี่ย เราสามารถสอบถามนักเรียนได้ว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราสามารถเลียนแบบจิงโจ้น้ำ แล้วทำด้วยเหล็กเนี่ยมันจะสามารถที่จะลอยน้ำได้หรือเปล่า นะครับหลังจากนักเรียนทำได้เราอาจจะ ถามต่อไปอีกนะครับ หรือว่ากระตุ้นต่อไปอีกว่า ถ้างั้นลองสร้างจิงโจ้จิงโจ้น้ำที่มันใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ แข่งกันในห้องนะครับ แต่เราไม่ได้แข่งกันเพื่อจะเอาชนะเราแข่งกันเพื่อเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าลักษณะแบบไหนกันที่เหล็กจะสามารถที่จะลอยน้ำได้ดีกว่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวงแสงนะครับ ก็คือถ้าเราฉายเลเซอร์เข้าไปที่น้ำที่หยดลงมานะครับ มันก็จะเกิดเป็นวงขึ้นนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนคิดวิเคราะห์เอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสมดุลนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของแรงนะฮะ แรง ที่เรามองไม่เห็นนะครับเช่นแรงแม่เหล็กแรงโน้มถ่วงเนี่ยนะครับ เราสามารถทำให้เกิดความน่าสงสัยได้นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ แมนอมิเตอร์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยแมนอมิเตอร์ ถ้ามีให้เด็กใช้เลยก็จะดีนะครับ แต่ว่าที่โรงเรียนไม่มีเนี่ยก็ใช้สายระดับน้ำแทนนะครับ แล้วก็ เราก็ออกแบบนะครับ โดยการที่เราทราบความหนาแน่นของน้ำเนี่ย เราก็จะรู้ว่าน้ำต่างกันที่ระดับเท่านี้นะครับ ความดันจะเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะสร้างสื่อการสอนง่ายๆ ที่สามารถวัดความดันของน้ำนะครับแมนอมิเตอร์อย่างง่ายได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใน สเต็ม ศึกษานะครับ ก็ให้เอาเหล็กลอยน้ำนะครับ ปิงปองนี้ก็จะเป็นเรื่องของปิงปองกลางแก้วนะครับ ก็คือถ้าเราใส่น้ำไปจนเต็มแก้วเนี่ยปิงปองจะอยู่กลางแก้วนะครับ แต่ถ้าน้ำไม่เต็มแก้วเนี่ยปิงปองมันจะไปอยู่ขอบแก้วนะเด็กก็จะเกิดความสงสัยนะครับ อันนี้คือวิทยาศาสตร์นะครับ มันคือความรู้ของธรรมชาติ นะครับ อันนี้เราก็จะใช้เพนดูลัมสองแขนนะครับ ในการทำขนมเครปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคานนะครับ ว่า ถุงทรายนะครับ หนักหลายกิโลเนี่ย สามารถถูกงัดโดยคานที่ว่างเปล่าได้นะครับ จริงๆก็คือมีน้ำหนักของคานเป็นตัว ถ่วงทำให้เกิดโมเมนต์นะครับ โมเมนต์ก็ขึ้นอยู่กับระยะทางด้วย เพราะฉะนั้น แรงน้อยแต่ว่าระยะทางมากเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดโมเมนต์ที่สามารถงัดแรงมากระยะทางน้อยได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสมดุลนะครับ ผู้หญิงคนนี้ตอนนี้เรียนฟิสิกส์ประยุกต์อยู่ที่มหาลัยลาดกระบังนะครับ ก็สนใจเรื่องของแสงครับ ชอบทำโครงงานก็ก็ทำโครงงานเกี่ยวกับกล้องจุลทรรศน์โดยการใช้ laser pointer นะครับ ราคา ยี่สิบ บาท หลังจากนั้นก็ สร้างนะครับ กล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังขยาย ห้าสิบ เท่า หนึ่งร้อย เท่า และ ห้าร้อย เท่านะครับ ก็ไปได้ที่สองของ การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมระดับชาติที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ คนนี้ตอนนี้ก็ ทำวิจัยเรื่องของแสงอยู่นะครับ ก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจ นะครับ ภาพด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ กฎของ เลนนะครับ ก็คือการเหนี่ยวนำนะครับ เกิด eddy current นะ eddy current ที่อยู่ในท่อนะจะทำให้ แม่เหล็กที่เคลื่อนที่อยู่ในท่อที่เป็นโลหะเนี่ยจะเคลื่อนที่ช้ากว่า ตัวที่เป็น ตัวที่เป็นฉนวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสนามแม่เหล็กนะครับ บางครั้ง ที่โรงเรียนก็ไม่ได้มีอุปกรณ์ที่พร้อมนะครับ เราก็ต้องหาไอ้ตัวอย่างอื่นเนี่ยเข้ามาทดแทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าบางครั้งสายแจ็คสายหนีบอะไรก็ไม่มีครับ ก็ใช้สายไฟตัด มัดพันเอานะครับ ก็ตามสภาพนะครับ อันนี้เป็นการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการนะครับ ก็คือเราสอนเรื่องการเคลื่อนที่เนี่ยบางครั้งเด็กมองไม่เห็นภาพเลยครับว่า S V เท่ากับ U บวก เอ จี นะครับ S เท่ากับ ยู ที บวก C หนึ่งส่วนสอง เอ ที กำลังสองอะไรที่เด็กนักเรียนท่อง มันมันเอาไปอธิบายและมีประโยชน์ อะไรที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันบ้างนะครับ ในการทดลองนี้ก็คือเราให้นักเรียนหาค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ โดยที่ ระดับต่างๆนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกที่ตึกต่างๆรอบโรงเรียนเนี่ยก็มีค่าที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็จะทำให้เขาได้เรียนรู้ นะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยก็สามารถทำนายในเวลาในการตกลงมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแสงนะครับ การหักเหของแสง ก็จะทำให้แก้วเนี่ยสลับสีกันได้นะครับ อ่าเป็นกิจกรรมสเต็มศึกษานะครับ เกี่ยวกับเรื่องพลังงานเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับ เอาไปใช้ชาร์จแบต แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องเปิดใจนะครับ ให้นักเรียนได้ได้คิดที่แตกต่างจากครูนะครับ ถ้าเราไป เจาะจงมากเกินไปให้เด็กทำในสิ่งที่เราคิดอย่างเดียวเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่เกิดการเรียนรู้นะครับ ก็ พยายามที่จะให้เด็กได้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องจุลทรรศน์จิ๋วนะครับ ก็คือพัฒนามาจากกล้องจุลทรรศน์ตัวที่นักเรียนคนที่ส่อง เมื่อกี้นี้นะครับ ที่ว่าอยู่ลาดกระบังเนี่ยได้ไป ประกวดนะครับ แล้วก็ชนะเลิศนะครับ นักเรียนกลุ่มนี้นะครับ เป็นรุ่นน้องก็อยากทำต่อบอกว่าของรุ่นพี่เนี่ยมันใหญ่เกินไปนะครับ อยากทำให้มันเล็กแต่คุณสมบัติเหมือนกันนะครับ ก็ เรียนรู้ไปด้วยนะครับ ครูก็เรียนรู้ไปกับนักเรียนแล้วก็สนุกไปด้วย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ คาน
ในข้างมันก็ยากเลยแหละ
ขยะครับทิ้งได้เลย
เอาเวลานั้น
อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง โมเมนต์นะครับ บางครั้งเราสอนแค่โมเมนต์ทวนโมเมนต์ตาม มันก็ไม่ไม่สนุกไม่ตื่นเต้นอะไรนะครับ ถ้าวันหนึ่งครูออกแบบกิจกรรมนะครับ โดยให้นักเรียนมีไม้เมตรคนละอัน แล้วก็บอกกับเขาว่าลองเอาไม้เมตรไปวางไว้บนขวดนะครับ โดยที่ห้ามวางซ้ำกันนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนักเรียนก็จะวาง ได้นะครับ โดยที่แทบจะไม่ต้องทำความเข้าใจกับ สมการหรืออะไรเลยนะครับ โดย sense โดยธรรมชาติของนักเรียนเราจะรู้อยู่แล้วว่าสมดุลที่จะเกิดขึ้นนะครับ นักเรียนจะต้องวาง ไม้เมตรยังไงมันจึงจะเกิดการสมดุลขึ้นนะครับ แล้วจุดที่สมดุลตรงนั้นเนี่ยจุดตรงกลางเนี่ยนะครับ มันก็คือจุดศูนย์กลางมวลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าครูใช้มือเนี่ยนะครับ ไปดันที่จุดศูนย์กลางมวลเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ยกนะครับ ยก ไม้เมตรนะครับ ซึ่งไม่ไม่ได้เชื่อมกันด้วยกาวอะไรเลยนะครับลอยขึ้นมาได้เนี่ยนักเรียนก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกกับการเรียนรู้นะครับนั้น นี่คือประโยชน์ของสื่อการสอน DIY ที่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆนะครับ มันมีประโยชน์มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันต้องเตรียมครับ มันต้องเตรียม มันต้องทำก่อนนะครับ มันต้องใช้เวลา ดังนั้น เราอาจจะต้องเสียสละนิดนึงครับ ลดการทำเอกสารเพื่อมาเตรียมการสอนนะครับ มันจะทำให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่นักเรียนทำนะครับ เป็น simulation ของเครื่องวัดความสูงของต้นไม้นะครับ โดยใช้หลักการเดียวกับ การวัด ระยะห่างของดวงดาวนะครับ ก็คือ parallax นะครับ ก็ทำเป็น รูปแบบจำลองขึ้นมาครับ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจว่าหลักการวัดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือ Project Based Learning ที่ที่ผมสร้างขึ้นในคาบเรียนฟิสิกส์นะครับ โดย เปิดกว้างให้นักเรียนคิดนะครับ โครงงานหรือว่าคิด สร้างนวัตกรรม หรือเครื่องมือเครื่องใช้อะไรต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับฟิสิกส์นะสิ่งที่ที่นักเรียนต้องอธิบายได้คือมันเป็นฟิสิกส์อย่างไรนะครับฟิสิกส์ในนั้นคืออะไรบ้างนะครับนั้นนักเรียนก็จะมีความคิดที่แตกต่างกันไป นวัตกรรมที่นักเรียนสร้างก็แตกต่างกันไป ครูมีหน้าที่ คอยให้คำปรึกษานะครับ ไม่ได้มีหน้าที่ไปทำให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมสามารถทำสิ่งเหล่านี้กับนักเรียน สองร้อยคนนะครับ เกิดนวัตกรรม อ่าเป็นห้าสิบนวัตกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่ดีนะครับ มันอาจจะไม่เวอร์ perfect นะครับ แต่สิ่งที่นักเรียนคิดเนี่ยคือ การเรียนรู้ครับ เราสนใจไปที่การเรียนรู้ของนักเรียนว่าเขาได้คิดได้เรียนรู้แค่ไหน นะครับ เราจะไม่สนใจว่ามันจะต้องดี มันจะต้องเหมือนกับที่เราคิดนะครับ แต่เด็กต้องได้คิดต้องได้ทำต้องได้ฝึกจริงๆนะครับ แล้วได้เกิดทักษะ อันนี้ล่าสุดก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับ ClickBike นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผม ไม่ค่อยชอบเลยครับ ก็คือเรื่องของภาษา C เนี่ยผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษ เวลาเห็นภาษา C แล้วรู้สึกว่ามัน มันยากนะครับ เมื่อก่อนรู้จักกับบอร์ด Arduino นะฮะ เห็นว่ามันมีประโยชน์มากเลยครับ แต่พอเจอภาษา C เข้าไปเนี่ยผมจอดเลยครับ พอ มาเป็นครูนะครับได้สองปีครับเข้าปีที่สามเนี่ยมีการอบรม coding ที่โรงเรียนบรรหารสามนะครับแล้วก็ไปเจอกับเจ้าตัว ClickBank นะครับเราเห็น ClickBank ไอ ดี อี ซึ่งเป็นการเขียนโปรแกรมที่เป็นบล็อกลากวางนะฮะโอ้เห็นแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นเลยครับผมมองเห็นอนาคตเลยว่าอนาคตเราจะสามารถใช้มันกับ การจัดการเรียนรู้นะครับใช้มันในการสร้างนวัตกรรม นะครับอะไรก็ตามที่เราเคยคิดแล้วมันทำไม่ได้นะครับเมื่อเจอบอร์ดตัวนี้เนี่ย นะครับจินตนาการของครูหรือของนักเรียนเองสามารถสร้างสรรค์ให้มันเป็นจริงได้ และสิ่งนี้ครูก็ต้องเรียนรู้ก่อนว่าการอบรมเพียงแค่หนึ่งวันเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ เราเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับได้มาแค่ concept เล็กๆน้อยๆเขียนโค้ดง่ายๆนะครับแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเทคโนโลยีนะครับมันพัฒนา Google YouTube นะครับ มันทำให้เราได้เรียนรู้โดยที่เราไม่ต้องไปหาใครมาสอนนะครับเราเรียนรู้ได้จากสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็พัฒนาตัวเองครับเมื่อครูพัฒนาตัวเองได้แล้วเนี่ยทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็เอามาใช้กับนักเรียนนะครับเอามาสอนนักเรียนพื้นฐานแล้วให้นักเรียนลองคิดลองทำลองแก้ปัญหา นะครับเด็กกลุ่มนี้เนี่ยไปเจอโครงงานของพี่มอพะเยานะครับวัด ทุเรียนนะครับเครื่องวัดทุเรียนสุกก็ปรากฏว่าเขาสนใจครับก็มาปรึกษาผมว่าจะทำก็เราเราก็ได้คุยกันนะครับก็มีนักเรียนคนหนึ่งบอกว่า ทุเรียนเนี่ยมันไม่ได้เป็นพืชของบ้านเรานะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มัน มันมีคนที่แบบเคาะทุเรียนแล้วสามารถบอกได้ว่าทุกสุกหรือไม่สุกเพราะฉะนั้นเครื่องในการที่จะเอามาใช้วัดทุเรียนเนี่ยก็ก็ ไม่น่าจะมีประโยชน์ มากสำหรับ บ้านเรานะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะ แล้วเราจะเอาลักษณะการ วัดแบบนี้นะครับไปใช้กับอะไรได้บ้างนะครับก็คุยกัน ส่วนใหญ่นักเรียนก็มีพ่อแม่ที่ทำนานะครับก็บอกว่าลองเอาไปใช้กับนาข้าวนะครับ และสุดท้ายก็มาเกิดมาเป็นนวัตกรรมนะครับเครื่อง หนีบเพื่อวัดปริมาณความต้องการปุ๋ยยูเรียในนาข้าวนะครับตัวนี้ก็ได้รับรางวัลที่สองนวัตกรรมของมหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน นะครับ ภายหลังก็ได้แมโนมิเตอร์มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ไฮดรอลิกนะฮะกดไฮดรอลิกก็ไม่มีสื่ออุปกรณ์เหมือนกันก็ใช้หลอดฉีดยาเอานะครับแล้วก็ทราบแรงโดยใช้เครื่องชั่งสปริง นะครับพื้นที่หน้าตัดเล็กพื้นที่หน้าตัดใหญ่อะไรเงี้ยนะครับนักเรียนก็จะได้สัมผัสถึงแรงจริงว่าอ้อ นะครับในระบบปิดเนี่ยถ้าพื้นที่หน้าตัดเล็กกับพื้นที่หน้าตัดใหญ่เวลาเราออกแรงเราจะ เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยว่า มันไม่เท่ากันจริงๆนะครับแรงที่พื้นที่หน้าตัดเล็กกับหน้าตัดใหญ่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสมดุลของแรงสามแรงนะมีอยู่ในหลักสูตรสสวทแต่ว่าสสวทสร้างหลักสูตรให้เราก็จริงครับแต่ไม่ได้ให้สื่อกับเรามา นั้นเราก็ต้องออกแบบนะครับ โดยการใช้เชือกผูกเป็นปมสามอันนะครับแล้วก็ออกแรงดึงแล้วให้นักเรียนวัดมุม นะครับแล้วก็ทำการแตกแรงแยกแรงเพื่อที่จะหาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีซิกมา F เป็นศูนย์หรือเปล่านะครับซึ่งมันก็มีวิธีทำสองวิธีก็คือวิธีแบบลากแบบเวกเตอร์กับวิธีแบบ ทางคณิตศาสตร์นะครับก็สนุกดีนะครับ อันนี้เป็นโครงงานของนักเรียนที่เกิดขึ้นในคาบเรียนฟิสิกส์นะครับเครื่อง แยก ขวดนะครับอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโมเมนต์นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดคลิกไบต์บอร์ดแรกที่ผมได้รับมา โดยการขอยืมจากโรงเรียนข้างๆนะครับมา มาใช้นะครับเพราะว่าที่โรงเรียนไม่มีเลยนะหลังจากเอาตัวนี้มาสร้างนวัตกรรมได้อย่างชัดเจนแล้วก็โรงเรียนก็เริ่มเห็นความสำคัญก็ซื้อมาให้อีกสิบบอร์ดนะครับ ก็นับเป็นสิ่งที่โชคดีนะครับอันนี้ก็คือการทดลองเรื่องของแสงนะครับว่า ถ้าเรามี grating อันนึงเนี่ยนะครับเราสามารถหาความยาวคลื่นของแสงสีต่างๆได้อย่างไรนะครับบางครั้งนักเรียนเรียนแต่ทฤษฎีมาครับตอนม ห้าเรียนมาแต่ทฤษฎีพอจะเอามาใช้จริงเราก็ต้องกลับมาสอนใหม่ใน ในทางปฏิบัตินะครับว่าลักษณะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ อันนี้จะเป็นไฟฟ้าสถิตครับไฟฟ้าสถิตเนี่ยแผ่น Perspex กับแผ่น พี วี ซี เนี่ยทำผม fail มากนะ ผมทำการทดลองหลายครั้งก็ไม่ไม่เกิดไฟฟ้าสถิตขึ้นนะครับใน ในสภาวะร้อนชื้นนะไปทำในห้องแอร์ก็เกิดแต่ว่าก็ไม่แรงนะ ก็มาค้นพบว่าหลอดเนี่ยหลอด พี วี ซี เนี่ยครับ หลอดดูดน้ำเนี่ยนะครับ มันสามารถทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตได้ง่ายนะครับโดยการถูกับทิชชู่หรือถูกับผ้าก็เกิดนะครับทีนี้เราก็ออกแบบการเรียนการสอนว่า เราจะจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนได้ทราบว่าแรงที่เกิดขึ้นนะครับที่เป็นแรงไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันมีสองแรงก็คือแรงดูดและก็แรงผลักและลักษณะของแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะห่างนะครับที่เป็นไปตามกฎของคูลอมเนี่ยแทนที่เราจะพูดกฎของคูลอมเลยเนี่ยเราก็เราก็ใช้การทดลองก่อนนะครับโดยการให้เด็กนะครับลองเอาหลอดกับหลอดที่ถูนะครับไปใกล้ๆกันก็จะเกิดแรงผลักแต่ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งไม่ได้ถูก็จะเกิดแรงดูดหรือใช้มือของเรานะครับเข้าไปใกล้ๆหลอดที่มีไฟฟ้าสถิตก็จะเกิดแรงดูดเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการเหนี่ยวนำ นะครับไฟฟ้า นี่ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมอัดไว้ใน YouTube เหมือนกันนะครับก็เป็น เกี่ยวกับตอนที่นักเรียนทำกิจกรรมนะครับเรื่องของการ ดี ไอ วาย หรือการสร้างนวัตกรรมสื่อการสอนขึ้นมานะสิ่งเหล่านี้ผมไม่ได้ทำเอกสารเลยนะครับแต่ผมภาคภูมิใจว่าผมคิดว่าเด็กน่าจะได้เกิดการเรียนรู้นะครับเกิดทักษะ นะครับ มากกว่าที่จะให้เด็กต้องไปท่องจำสูตรเพียงอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการเคลื่อนที่แบบ projectile ครับหลังจากเราสอบ พูดเกริ่นนำถึงทฤษฎีอะไรต่างๆแล้วนะครับ เด็กสามารถคำนวณได้แล้วว่า projectile ต้องไปไกลเท่าไหร่นะครับเราก็ออกแบบกิจกรรมที่สอดคล้องกับ สเต็ม ศึกษานะครับ มีเป้าหมายวางไว้นะครับ เป็นแก้วใบเล็กๆนะครับ แล้วก็ให้นักยิงให้นักเรียนสร้างเครื่องยิงที่สามารถยิง กระดาษนะครับ ลงไปในแก้วได้อย่างแม่นยำ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไฟฟ้าสถิตกับ ความเป็นขั้วของน้ำนะครับ น้ำเป็นโมเลกุลมีขั้วนั้นไฟฟ้าสถิตก็สามารถดึงดูดน้ำได้ อันนี้จะเป็นเรื่องของแม่เหล็กนะครับ อันนี้ผมภูมิใจมากเลย เด็กคนที่ทำเครื่องแยกเหรียญอัตโนมัติที่นับเหรียญได้อัตโนมัติเนี่ย ไม่เคยที่ ที่จะ ชอบฟิสิกส์เลยนะครับ แต่ว่าวันหนึ่งเขาอยากทำเครื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็เขาก็เรียนรู้จาก YouTube เรียนรู้จากครูนะครับ เรียนรู้จากเพื่อน สุดท้ายเขาสามารถที่จะทำเครื่องนี้ออกมาได้นะครับ แยกเหรียญและนับเหรียญอัตโนมัตินะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนนะครับนักเรียนสิ่งที่นักเรียนบอกกับผมก็คือว่าไม่ไม่เคยคิดว่าจะทำอะไรแบบนี้ได้นะครับ ก็ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ภาคภูมิใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแรงพยุงนะ แรงพยุงเนี่ยหลังจาก นักเรียนได้ทำความการทดลองตามกฎ นะครับ ของอาร์คิมิดีสนะครับ ได้ทำความเข้าใจกับ สมการอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ท้าทายนักเรียนนะครับว่า ลองทำเรือนะครับ ซึ่งเราให้ดินน้ำมันไปเท่ากันนะในแต่ละกลุ่มเนี่ยเราให้ดินน้ำมันไป ก้อนเท่ากันนะครับ แล้วก็ ลองมาทำซิว่า เราจะทำเรือแบบไหนที่จะสามารถรับน้ำหนักของเหรียญได้มากที่สุดนะครับ ก็จะ นักเรียนก็จะเริ่มเริ่มเชื่อมโยงระหว่างทฤษฎีกับความจริงนะครับ แต่โดยธรรมชาติของนักเรียนเนี่ยครั้งแรกจะทำมั่วก่อน ทำมั่วมาลองลองไม่ดีก็ไปทำทำแล้วก็มาลองนะครับ เหมือนลองผิดลองถูกนะนี่เป็นธรรมชาติของนักเรียนนะแล้วสักพักหนึ่งเขาจะค่อยเอาทฤษฎีเข้ามาจับว่าอ้อเรื่องของปริมาตรมีผลต่อการลอยตัวนะนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเราไปฟิกว่าจะให้เขาสนใจแต่สมการเลยอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ มันก็ไม่ไม่มันฝืนธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ project base นะครับ โดยให้นักเรียนออกมา present งานที่ตัวเองศึกษานะครับ อันนี้เป็นเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ก็ อยากให้นักเรียนนะครับ ได้ ได้รู้จริงๆว่าไฟฟ้าลัดวงจรเป็นยังไงเนี่ย เราไม่สามารถอธิบายได้โดยทฤษฎีครับ เราก็ทำการออกแบบ นะครับ การจัดการเรียนรู้ขึ้นมาว่า ถ้าไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ โดยผ่านเส้นลวดที่เป็นโครเมียม เส้นลวด นิโคมนะนิกอนโครเมียมก็จะทำให้เกิดความร้อนขึ้นแล้วก็จะทำให้เกิดแสงสีแดงขึ้นนะครับก็ เมื่อนักเรียนได้ทำการทดลองก็จะทำให้ทราบว่าอ๋อ มันเกิดจาก อะไรนะครับปัจจัยอะไรที่ทำให้บ้านเราไฟไหม้อะไรคือคำว่าไฟฟ้าลัดวงจรนะครับและเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรโดยที่ครูแทบจะไม่ต้องสอนทฤษฎีไม่ต้องให้นักเรียนจดแต่นักเรียนจะเข้าใจและผมเชื่อว่าทุกวันนี้นักเรียนกลุ่มนี้ครับก็ยัง จำการทดลองนี้ติดตาติดใจนะครับเพราะว่ามันเกิดจากประสบการณ์เนี่ยสิ่งที่เกิดจากประสบการณ์เนี่ย จะเป็นความจำที่ลึกนะครับแล้วก็ลืมยากนะส่วน ความรู้ที่เกิดจากการท่องจำเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ ลืมง่ายมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น นักเรียนที่ชื่นชอบโครงงานฟิสิกส์นะครับทำเครื่องวัด ความเค็มนะครับความเค็มในในอาหารเพื่อผู้ป่วยโรคไตนะครับว่าจะได้เช็คได้ว่าอาหารแต่ละชนิดเนี่ยเค็มเท่าไหร่แล้วก็ให้คลิกไบต์เนี่ย บอกเป็นตัวเลขว่าคุณไม่ควรจะ รับประทานอาหารชนิดนี้ เกินกี่ช้อนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นสเต็มศึกษานะครับให้นักเรียนใช้กำปั่นนะกำปั่น หรือใบพัดนะครับโบราณที่หมุนโดยใช้ความเฉื่อยนะครับเอามาสร้างเป็นพัดลมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ แรงที่กระทำกับเส้นลวดที่มีกระแสไฟฟ้า ไหลผ่านนะครับภายใต้สนามแม่เหล็ก นะครับไฟฟ้าในสามมิติครับแล้วก็เป็น แม่เหล็กไฟฟ้านะครับการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสเต็มศึกษานะครับ